มื้อนี้เป็นวันที่สามเนาะค่ะเสาร์วันที่สามค่ะ ก็มีผู้ใจบุญเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเรื่อยๆค่ะแม่ครูขออนุโมทนาสาธุบุญไปนำเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือได้คุยกันเนาะค่ะกับคุณแม่นวรัตน์บุรินทร์เจริญเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เป็นผู้โชคดีผู้หนึ่งเนาะค่ะเพิ่นติดตามปู่มาตลอดด้วยความเชื่อและศรัทธาของหมู่นี้เพิ่นทำบุญไปเรื่อยๆเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยร่วมบุญมา ถวายปู่เนาะค่ะถวายปู่สองหมื่นบาทเนาะค่ะ แล้วก็แม่ครูห้าพันเอกวันคนละห้าร้อยยิ้มแตงโมนาชาแล้วก็นาคน้อยเนาะค่ะคนละห้าร้อยบาทนะคะ
สาธุ สาธุครับ
ค่ะเป็นเงินสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเด้อค่ะเด้อ
สาธุครับ
พร้อมทั้งเพิ่นแยกอีกค่ะเพราะว่าเรื่องห้องน้ำเนาะค่ะห้องน้ำเพราะว่า ก็ให้คนได้ปลดทุกข์เพราะว่าห้องน้ำทางวัดก็ยังขาดเขินเนาะค่ะบ่มีเพราะว่ามื้อนั้นแม่ครูไปลำมื้อฝนตกโอ๊ยลำบากค่ะห้องน้ำเข้าบ่ได้เลย
อืมครับผม
ค่ะก็มีแต่สิได้เฮ็ดใหม่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่า งบเฮ็ดเบิ่งไปเรื่อยๆจักสี่ห้าห้องแต่ว่า คุณแม่คุณแม่น้อยปลาร้านะคะเพิ่นก็สิไปร่วมเป็นร่วมต้นเพิ่นสิเป็นต้นให้ห้าหมื่นก่อนนะคะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็แล้วก็คือคุณนวรัตน์บุรินทร์เจริญรวมมาอีกสามหมื่นบาทเป็นเงินห้าหมื่นกว่าเนาะค่ะรวมทั้งถวายปู่ค่ะ
ครับผม ครับ
สร้างทุกบุญกับแม่ครูนะคะสาธุขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อค่ะเด้อ
สาธุสาธุครับ ครับผม
ค่ะอันนี้แม่ครูก็เขียนรายชื่อขึ้นให้แล้วเด้อค่ะเด้อคุณนวรัตน์บุรินทร์เจริญนะคะจาก ชุมแพนะคะเพิ่นก็มอบให้ยิ้มกับแตงโมคนละห้าร้อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็น้องหญิงราชากับนาคน้อยคนละห้าร้อย ค่ะขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญสุผู้สุคนเนาะค่ะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจให้น้องหญิงกัน
ครับผม
และของเอกกับของวันอยู่นี่เนาะค่ะของแม่ครู่ห้าพัน ค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแม่เด้อให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นติดตามปู่มานี่เป็นปีละ
ครับผม
ก็ได้ได้อยู่เรื่อยว่าซั่นมีแต่ว่าสิได้ว่า
ครับ
สิได้งวดน้อยงวดหลายเท่านั้นเนาะค่ะ
สิได้หลายได้น้อยนะครับเนาะ
ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นก็ด้วยใจใส่ศรัทธาเนาะ
ครับผม
การทำบุญก็ เพิ่นเสนอมาได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่เพิ่นเห็นสมควรเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ร่วมบุญนำแม่ครูจั่งแม่นเพิ่นว่าจั่งแม่นพาเฮ็ดพาสร้างดีแม่ครูแม่ครูก็ เป็นสะพานบุญให้พวกลูกพวกหลานก็ได้เฮ็ดได้สร้างเห็นท้าวเวสสุวรรณ ก็ปลื้มปีติว่า งามสวยงามเนาะค่ะท้าวเวสสุวรรณ
ครับผม
ก็งามหลายสง่าหลายเนาะค่ะแล้วก็พร้อมกับมื้อนี้ก็เพิ่นก็ เริ่มสร้างศาลาเนาะค่ะศาลาเพิ่นก็เทคานเทหยังนี่ล่ะค่ะเพราะว่าเทิงค่าฝนเนาะค่ะเทิงค่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้สร้างก็ได้
ครับผม ครับ
ก็เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะแต่ว่าส่วนกำแพงวัดด้านซ้ายนี่สิแล้วแล้วเนาะค่ะแล้วแล้วจบจากนี้ปั๊บแม่ครูก็สิให้สร้างเฮ็ดกำแพงวัดนี่ก็สิเฮ็ดห้องน้ำเลยนะคะ
ครับผม
เฮ็ดห้องน้ำเพราะว่ามันเป็นจุดสำคัญที่คนได้ปลดทุกข์เนาะ
ครับ
ค่ะมันก็ถือว่าบุญหลายสายยาวเนาะค่ะนี่ล่ะเพิ่นว่าแต่ทำความสะอาดห้องน้ำห้องในก็พยาธิโรคาก็พัดพายออกไปเนาะเพิ่นว่าเนาะทำความสะอาดแล้วก็ให้สะอาดสะอ้านจิตใจบริสุทธิ์เฮาเฮ็ดห้องน้ำห้องในก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งเนาะค่ะห้องน้ำแม่ครูก็สิพิจารณาเฮ็ดไปก่อนเนาะค่ะเฮ็ดพอได้เข้าก่อนจักสี่ห้าห้องน่ะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะแล้วจั่งใดจั่งว่ากันอีกสิเฮ็ดเป็นห้องพักหรือว่าเฮ็ดเป็นห้องแบบว่าคนมาจำศีลจั่งซี้น่ะค่ะจำศีลในวันศีลวันพระนั่นน่ะค่ะ
ครับผม
ครับ
เป็นอาทิตย์อาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้
ครับ
ก็ผู้ใดมาจำศีลมาหยังก็ให้เพิ่นมีห้องพักห้องเซาจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อบ่บ่ทันหยุดดอกค่ะก็อย่าใจเย็นสำหรับผู้บ่ทันได้โชคได้หมานบ่ทันได้โชคได้ลาภเราก็ติดตามคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะสิเป็นณัชชาแล้วก็ของอาจารย์แหล่เนาะค่ะอาจารย์แหล่พาโชคแหล่แหล่
ครับผม
แหล่
พาโชค
แหล่พารวยครับ
เอิ้นแหล่พารวยบ่ บ่พาโชค ทั้งรวยทั้งโชคนำกันล่ะแม่นบ่
ครับ
แหล่ก็พารวยยิ้มก็แล้วรวยยิ้มแล้วจั่งสิรวยแล้วก็แตงโมพารวยนะคะพร้อมกับเอกวันเนาะค่ะ
ครับ
ติดตามเบิ่งเพราะว่าทุกมื้อนี้ปู่ให้เป็นอาหารรายวันทุกมื้อได้ทุกมื้อวันได้อีกสามตัวค่ะมื้อนี้
ครับ ครับ
เมื่อคืนนี้ค่ะ
อืม
วันโทรมาแกล้งดีใจแล้วฮ้องว่าซั่นห้าเก้าหนึ่งค่ะ
อืม ครับผม
อ๋อครับ
เพราะว่าแม่ครูซื้อแต่ห้าเก้าศูนย์จำได้บ่ปลาข่อปลาข่อโลละเก้าสิบ
ครับผม ครับ
บาดนี้เป็นหยังพ่อให้ซื้อห้าโลคือได้หนึ่งโลได้หนึ่งตัว
อืม ครับผม
ไอ้ว่าเลยไปตีห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าหนึ่งเป๊ะเลย
เออ
แม่ครูซื้อห้าเจ็ดหนึ่งโอ้ยเสียดาย เลขสามตัวค่ะ
ครับ
วันก็ได้มื้อละเล็กละน้อยล่ะค่ะแกก็
โอ้ มันออก ห้าเก้าหนึ่ง บ่ครับ
ห้าเก้าหนึ่งค่ะ
มันเป็นเลขเงินของ
แล้วก็เก้าห้าพร้อม
เป็นเลขเงินของนางทุ่งผาตั่วครับครับ
บ่เออนั่นล่ะ
ครับผม
วันวาของนางภูผาเก้าห้าหนึ่งหนึ่งนะคะเก้าห้าหนึ่งหนึ่ง
ครับผม ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ครับ
นี่ล่ะแล้วก็พร้อมกับสิบเจ็ด
ครับ
สิบเจ็ดกับสิบแปดค่ะเพราะว่ามื้อนี้มีคนมาหาปู่แล้วปู่ก็ว่าส่งค่าเครื่องบินไปเพิ่นสิบเจ็ด
อ๋อครับ
แต่ว่าอันบอกว่าที่แรกให้เพิ่นส่งสิบแปด
ครับผม
ปู่เลยว่าสิบแปดบ่ฮอดก็เอาพ่อสิเพิ่มให้สิบเจ็ดแต่ว่าขากลับมาพ่อสิเอารถแดงไปรับว่าซั่นเลาว่า
อ๋อครับผม
ครับ
อันว่าหันบ่ได้อัดคลิปเนาะค่ะคือคุณสมบังออนแม่เพิ่นมาแทนเพิ่นอยู่ประเทศนอกน่ะค่ะค่ะนี่ล่ะก็เลยมาเว้าสู่ฟังหาจั่งใดจั่งหนึ่งหาโชคหมานหาอยากเสี่ยงช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงแลงเนาะค่ะก็มี
ครับผม ครับ
ที่ปู่เว้ามื้อนี้ก็มีหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดเนาะค่ะ
ครับ
ที่แม่ครูได้ยินนะคะ ที่แม่ครูเขียนไว้ค่ะถ้าอยากเสี่ยงโชคอาหารกลางวันเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็ลงไว้ผู้ละเล็กละน้อยหามันได้
เป็นค่ากับข้าวไป
ห้วยได้พอได้ค่ากับข้าวได้เนาะจันแล้วเนาะ
ครับ แม่นครับ
เออค่าก๋วยเตี๋ยวมื้อนั้นล่ะ <laughs> ปู่เพิ่นก็ลอยให้ลูกหลานเลี้ยงอยู่
อืม
ครับ
เออซั่วสิเฮ็ดรอว่าซั่นไปรอวันที่สิบหกเฮาไปทุ่มเที่ยเดียวแล้วก็บ่ไหวคือว่าล่ะอันนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปแม่
เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะครับ
อืมแม่นเทื่อละเล็กละน้อยเฮาก็พินิจพิจารณารถแดงปู่เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเอารถแดงออกไปรับว่าซั่น
ครับ ครับผม
แต่ว่าพ่อส่งไปให้สิบเจ็ดแต่ว่าขากลับพ่อสิเอารถคันแดงไปรับเด้อขากลับ
ครับ
เราว่าจั่งซี้แหมนั่นล่ะค่ะพินิจพิจารณาสำหรับอาหารมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้แล้วบัดนี้ปู่สิมีแนวเว้าอันใดแหน่ก็เดี๋ยวก็นิมนต์ปู่ให้เพิ่นรับขันเนาะค่ะ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าคุณนวรัตน์เนาะค่ะพร้อมครอบครัวเนาะค่ะเพิ่นก็ร่วมบุญมาถวายปู่ทั้งให้ทั้งแอดมินนำเนาะค่ะแล้วก็แม่ครูพร้อมนะคะสายบุญแล้วก็ทั้งเพิ่นแยกถวายปู่สองหมื่นและสามหมื่นนี่สิสร้างห้องน้ำค่ะ
ครับผม ครับ
คือรวบรวมกันกับของแม่น้อยปลาร้าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะพร้อมพร้อมกับหลายผู้หลายคนล่ะค่ะเพิ่นเป็นต้นให้แล้วก็แล้วแต่เฮาเฮามีร้อย สองร้อย ยี่สิบ สามสิบจั่งซี้เฮาอยากห้อยอยากแขวนไปนำเพิ่นก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะแล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธาสิอันใดทุกผู้ลางคนก็ว่าทุกบุญที่แม่ครูสร้างก็ได้นำกันนะคะผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเพิ่นก็ได้ส่วนของเพิ่นค่ะเฮาเฮ็ดเฮาเบิ่งเอาคันเฮาบ่ทันโชคเฮาก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ยกมือสาธุเอาค่ะ
สะสมบุญไปเรื่อยเรื่อยเนาะครับเนาะ
ค่ะพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีพกาปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าสางสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้มาเป็นสักขีพยานลูกหลานได้ร่วมสร้างร่วมแปลงปู่ขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภได้สมหวัง
เอออ่ะตื่นขึ้นมาก็ได้ยินข่าวดีนะลูกเนาะเอออ่าลูกร้านใจบุญทุกท่านจะคือจะค่ะอ่าร่วมบุญกันมากนะลูกเนาะ
ครับผม ครับผม
เอออันนี้ครั้งนี้ม่วงปูชื่อพระค้าปูตาปูพุ่งปูบุญคุ้มเจ้าชื่อเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องทักการะบูชามือม่วงมาเบาอือพอมือม่วงมารับขันปัจจุปัจจัยลูกร้านได้รวมฮึกรวมทางร้ายผู้ร้ายคมอืมแล้วแต่ผู้ใดสะสมทางบุญไผบุญมั่งเนาะลูกเนาะเอออีนั่งราพ่อกับปืนสะพานบุญให้ลูกให้ร้านคือค้านได้อืมดีมากทำงานเก่งมากนะลูกนะอืมพ่อก็ต้องมีรางวัล ในเมื่อเหตุงานดีเออพ่อกับพินิจพิจารณาเออว่าผ่านไม่ผ่าน คนเฮาขั้นเหตุงานดีเงินเดือนก็ขึ้นเริ่ม
ครับผม
ขั้นเหตุงานบ่ดีหารังเทือพิจารณาไล่ออกพร้อมเริ่ม
ครับผม
ขั้นคนใดบ่ชัดบ่คือคือการเหตุงานพอถือว่าให้ฟังเด้อลืมเด้อ
ครับ
การเหตุการเหตุงานถ้าเฮาบ่ชัดคือ ต่อหัวหน้างานน่ะต่อเจ้าของบ้านน่ะนะเข้าใจว่าอืมรักเล็กขโมยน้อยหรือจับอันนั้นอันนี้ใจบ่ชัดบ่คือ เอาความในไปเว้าข้างนอกอืมขายคือหน้าผู้อื่นเออคนจังสันบ่สมควรเอาเป็นตัวอย่าง ขั้นหัวหน้าจับได้ขั้นเจ้าของเขาจับได้เขาก็ไล่ออกแล้วยืม
ครับผม
ทำงานไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม
ครับ
ทำงานไม่เต็มที่แล้วก็ให้ร้ายคนอื่นหมู่พวกเพื่อนฝูงเออดูน้ำกันยุแย่งตะแคงรั่ว เพราะฉะนั้นคนแบบนั้นไม่ดี เขาก็ต้องไล่ออกใช่ไหมยิ้ม
ครับ
เอาไว้อืม กลับเป็นน้อนบอลไข่เขาเอ่นว่าน้อนบอลไข่เข้าใจว่ายิ้ม
ครับ
อืม อันใดเนื้อใดมันเน่าอันใดมันบ่ดับบ่ดีก็ตัดออก เอาแต่สิ่งดีๆสิ่งที่คำที่คูณไว้
ครับผม
เออคนทำงานชัดคือคนทำการทำงานดีอืมสมควรเลยลูก สมควรคือพินิจพิจารณาสมควรคือให้ขันเขา เออเลื่อนขันเข้าใจว่าคำว่าเลื่อนขันจังเลยอืม
ครับปู่
คนทำงานดีเนาะเลยก็ต้องเข้าใจนะลูกเนาะ
ครับ
เออเราเป็นหัวหน้าคน เออเฮาต้องหูจักไหมลูกอืมผู้ใดทำงานหรือว่าทำงานหรือผู้ใดสมควรเลื่อนขัน ผู้ใดสมควรขึ้นเงินเดือนให้ นั่นล่ะ มันเป็นตัวอย่าง การทำความดี บ่สูญหายเลยลูก
ครับ
เขาเห็นนะอืม ผู้ดูเบื้องบนเพิ่นเห็นนะ แล้วก็หัวหน้าเขาก็เห็นคือกัน เขากับคือพิจารณาเลยว่าคนงานคนหนึ่งบ่ชัดบ่คือคนงานคนหนึ่ง นำเอาความในเออไปเผยแพร่ข้างนอก คือให้เสื่อมเสียเขาก็ต้องตัดออกไงใช่ไหมลูกถูกต้องไหม
ครับ
ครับผม
เออบ่มีไผดอกอยากเอาของบ่ดีมาไว้แม่นบ่
ครับ
เอามาไว้แล้วก็เป็นคือเป็นไพ่นำไพ่เขามาเยือนอืม หารังเถื่อบ่แน่แล้วลืม นำไพ่เขามาอืมดึงคนข้างนอกอืมชุ่มใจว่าบริสุทธิ์นะ เออมาทำลายนะ เพราะฉะนั้นตัดไปแต่ต้นลม คนใดก็ตามคือทำงานพิจารณาตัวเองแล้วลูกเด้อให้สัตย์ซื่อต่อหน้าที่ ให้ทำดีต่อไป เพราะว่ากิจการงานเฮาเด้อลูกเด้อนางดาคือเป็นตัวนุ้นคือเฮ็ดให้เฮามือรู้มือกลิ่นมือใส่ตลอดชีวิตเด้อลูกเด้อ เราทำดีได้ดี ไม่ต้องแคร์คนอื่นขอให้เราทำดี มั่นใจตัวเองว่ากูเฮ็ดดีสุดๆแล้วแม่นบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆก็สิเกิดขึ้นกับเจ้าของ ไม่